คะตอนนี้
ครับ
มีการแบบโยนกลองกันไปเยอะเลยค่ะว่าตกลงใครจะเป็นเจ้าภาพดีในเรื่องของการตัดไฟฟ้าที่ส่งไปยังประเทศเมียนมาท่านมองยังไงคะ
ครับ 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 ที่จริงมันไม่ได้มีความซับซ้อนเลยแต่ก็เข้าใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพราะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นแหละเป็นคนจ่ายไฟ
อืม ค่ะ
ไปให้ในพื้นที่ที่ทำธุรกิจสีเทาและเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันนี้แต่ตอนนี้ถ้าเราดูจากเงื่อนไขที่การไฟฟ้าภูมิภาคเขามีข้อสัญญาโดยข้อสัญญาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีข้อที่จะเป็นทางออกให้ได้นะคือหนึ่งเมื่อคู่สัญญาเนี่ยคือฝ่ายธุรกิจสีเทานั่นแหละที่มาขอใช้ไฟฟ้าเนี่ยผิดสัญญาคำว่าผิดสัญญายังไงมันคงมีได้หลายประเด็นเช่นไม่จ่ายตังค์หรืออื่นๆอย่างเงี้ยการไฟฟ้าภูมิภาคก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิก
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ข้อที่2นี่สำคัญถ้าไอ้ธุรกิจนั้นน่ะมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคง
อืม
ของประเทศไทยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกแต่ประเด็นอันเนี้ยมันต้องมีเหตุมีผลเหมือนกันไม่ใช่อยู่ดีๆการไฟฟ้าภูมิภาค ก็ไป แจ้งคู่สัญญาว่าเอ้ยคุณผิดความมั่นคงของประเทศไทยไอ้ทางนู้นก็เอาผิดตรงไหนอ่ะ
ค่ะ อืม อืม อา
มันก็ต้องมีการชี้แจงให้ชัดเจนและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เป็นหน่วยที่จะมาชี้ไอ้เรื่องมิติความมั่นคง
ไม่ใช่หน่วยนโยบายอะเนาะเขาเป็นหน่วยปฏิบัติอืม
ถูกต้อง และตอนนั้นที่เขาจ่ายไฟไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้บริษัทที่มันได้สัมปทาน
อืม
จากพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็อ้างว่าเป็นบริษัทที่ได้สัมปทานมาจากรัฐบาลเมียนมา
อา
แล้วก็เอามายื่นขอกับการไฟฟ้าของไทยการไฟฟ้าภูมิภาคก็ให้ไปโดยที่จริงแล้วเนี่ยไอ้การไฟฟ้าในพื้นที่ของเมียนมาเองนั่นแหละก็เป็นคนบอกว่าให้เพราะว่าตัวเองจ่ายให้ไม่มีไฟฟ้าจ่ายได้พอไทยก็โอเคแต่ตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นที่มันเป็นการเริ่มต้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับมันเป็นช่วงต้นของการทำที่เรียกว่ากิจการการค้าชายแดนน่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมันมีการสร้างเมืองสร้างอะไรธุรกิจมันหลายอย่างนี่ทั้งอุปโภคบริโภคทั้งธุรกิจอื่นๆเต็มไปหมดเลย
อืม เออ
เพียงแต่ไอ้ธุรกิจสีเทาไอ้บ่อนเนี่ยมันแทรกอยู่ในธุรกิจใหญ่
อืม
นะในตึกใหญ่การไฟฟ้าก็ถือว่าก็จ่ายไปเพราะตามกิจการการค้าชายแดนตามปกติเพียงแต่พอ 2-3 ปีหลังมาเนี่ยไอ้ธุรกิจคาสิโนอ่ะ
อืม
มันดันกลายพันธุ์
เออ
นะไปเป็นคอลเซ็นเตอร์
อืม
ไปเป็นสแกมเมอร์อะไรตางๆเนี่ยซึ่งมันก็เริ่มเดิมทีมันก็เป็นเรื่องของภายในเขานั่นแหละ
อืม่ อืม
ไอ้ชนกลุ่มน้อยไอ้ชนเมียนมาจีนอะไรก็ว่าไปแต่ตอนหลังมันไม่ใช่ละ
อืม
ตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาตอนนี้ก็ถามต่อที่บอกเนี่ยอ้าวแล้วใครจะเป็นคนยกเลิกล่ะ
อืม
ในเมื่อเงื่อนไขข้อที่2ของการไฟฟ้าเนี่ยเปิดช่องอยู่แล้ว
อา
แต่การไฟฟ้าต้องมีเหตุมีผลคำว่ามีเหตุมีผลก็แน่นอนก็ต้องได้รับคำชี้แจงคำส่งสัญญาณมาจากหน่วยงานความมั่นคงถ้าเอาตามที่มันตามอำนาจหน้าที่และความเหมาะสมที่สุดมันก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาตินั่นแหละ
อา หรือถ้าจะให้เร็วกว่านั้นเนี่ยนายกในฐานะที่แบบว่าสูงสุดอยู่แล้วดูสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยหยิบยกและดำเนินการเลยแบบนี้จะเร็วขึ้นไหมคะ
อันเนี้ยก็ที่จริงอะใช่
ค่ะ
คือณตอนเนี้ยเราก็เข้าใจนะบางทีนายกท่านก็เพิ่งมาและประสบการณ์หรืออะไรมูหันรีหันขวางอะนะ
<chuckles> ค่ะ
อยู่ปุ๊บเนี่ยที่จริงเนี่ยฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะสภาความมั่นคงเนี่ยเป็นฝ่ายประจำที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ควรจะแจ้งนำเสนอไปเลยและจริงๆตอนเนี้ยท่านนายกก็มอบให้รองภูมิธรรมมากำกับอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องถึงนายกก็ได้คุยกับท่านรองภูมิธรรมว่าตอนนี้ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้การไฟฟ้าภูมิภาคหารือมาฉะนั้นขออนุญาตจัดประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยให้รองภูมิธรรมเป็นประธานก็จบก็เอาหน่วยที่เกี่ยวข้องที่พี่ว่าในชั้นต้นน่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มาร่วมประชุมหารือกันปั้งเป็นมติเสร็จปั๊บก็ส่งไปให้การไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้าก็เข้าทางเลย
อืม อืม
เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญาข้อ2ฉะนั้นผมขอใช้สิทธิ์อันนี้ยกเลิกคุณตัดไฟทันทีใช่ครับผมครับ
ค่ะ